เดี๋ยวเราต้องเห็ดเผิ้งหวานจ้ะ นี่ได้บ่พี่น้อง ได้อยู่จ้ะ แข็งโป๊กอยู่ ป่านี้มีเห็ดเผิ้งหวานค่ะ ที่มาเก็บทุกปีทุกปี แต่ว่าเฒ่าก็หลายจ้ะ นู่น สองสามเฒ่า เห็ดป่าแครอทก็มี อุ้ย มันปูก็มีจ้ะ อีหยังนี่ เฒ่าแล้ว เห็ดนางไก่ อุ๊บ เห็ดแครอท ได้จ้ะ ดอกหนึ่ง ตอนนี้เห็ดแครอทก็หลายจ้ะ โอเค สิพ้อเห็ดมันปูตรงนั้น กลุ่มหนึ่ง เฮ้ย อันนี้ โอ้ย ลื่น ลื่น มันใหญ่เติบอยู่จ้ะ เสียดายเนาะ เผิ้งหวานตายไปหมดแล้ว เสียดายก็ได้เท่ากับเสียดายจ้ะ พุ้นน่ะ สองกลุ่มข้างเทิงก็มี เก็บป่านี่ก็สิไปป่าอื่นก็สิบ่ไปแล้วจ้ะ กลับบ้านแล้ว อีกจักสองป่า ไปก่อนแล้วขึ้นหลังบ้านแล้วจ้ะมานี่ นี่ปกดอกเนาะ เห็ดดินยังได้บ่หลายจ้ะ โอ๊ย โอ๊ย ไม่เฮียง หัวอย่าหางไว้จ้ะ เห็ดดินเราได้ยังไม่เยอะ ยังได้อีกอยู่จ้ะ ที่พยายามเก็บ บ่เก็บเห็ดสีแดงค่ะ เห็ดพวกตระกูลแคมรา เพราะว่ามันมีรสชาติเผ็ด ถ้าสีคล้ำๆ ออกคล้ำๆ สีม่วงๆ น่ะ โอเคจ้ะ มันจะไม่เผ็ด แดงขาแดงกับเผ็ดค่ะ บางอย่าง บางชนิดเนาะ ต้องซิมนำเลยจ้ะ ว่าทำกับข้าวแล้วจะไม่แซ่บ บ่เป็นพิษ แต่ว่าบ่แซ่บ รสชาติมันจะเปลี่ยนจ้ะ เพิ่นก็เลยบ่เน้นเอาเห็ดที่เผ็ดเนาะ อยู่นี่บ่ค่อยน้อยนะคะ สิมีเห็ดที่มีรสชาติขมๆ นะ แต่ส่วนมากจะเป็นเฟื่อนๆ เผ็ดๆ บ่จ้ะ ไปอีกกลุ่มหนึ่ง สองกลุ่มพุ้นเด้ คิดว่ากลุ่มเดียวจ้ะ เก็บแล้วสิย่างขึ้นตรงนี้เลยค่ะ ไปเบิ่งเห็ดแครอทจักหน่อย เห็ดเธอมันอยู่เขาสั้นๆ แบบเนี้ย เขาเจ้าบ่ค่อยย่างกันค่ะ ผู้เฒ่าเนาะ จะย่างพื้นราบๆ เรียบๆ สั้น เพิ่นเมื่อยเพิ่นจ้ะ บางคนก็เก็บแค่ไปพอกินซื่อๆ บ่ได้เก็บขายเนาะ กิน เขาเจ้าบ่ได้กิน กินนิดๆ หน่อยๆ จ้ะ บ่ได้แกง คือบ้านเฮาเด้อค่ะ เขาประเทศใดเป็นเขาคือเขาบ้านตีนะจ้า เห็ดดำก็มา สุดยอดเลย นอร์เวย์นะคะ คือมาขึ้นเขานอร์เวย์ก็ต้องสภาพร่างกาย ขาแขนแข็ง ต้องเตรียมมาให้พร้อมจ้ะ เพราะมันสูงมาก นี่จ้ะ จุดเดียว ไปต่อจ้ะพี่น้อง ขึ้นมาหาพ่อใหญ่แล้ว เห็ดมันปูนะคะ มันเหลืองเด้ บ่ใส่ถุงมือค่ะ ใส่ถุงมือยังเหลืองเลยจ้ะ มันเหนียวเป็นยางเนาะ ยางนิดๆ ใส่ถุงมือ กวนข้างล่างก่อนจ้ะ แม่บ่เห็นเลยนะ ป๊าด อันนี้ เสียหายหลายแสนจ้ะ มันอุยปุย สัตว์ระย่ำแล้ว สัตว์ขย้ำแล้วไหมล่ะ ผมหาคนนึง นี่เสียงนกข้าง โอ้ ตรงนี้ ปุ่มบักใหญ่ ได้บ่นี่ โอ้ย ไม่บอกจะเสียแล้วนี่ อยู่ในหมอดอะค่ะ มันเสียหายหลายแสนเนาะ หาน้อยๆ หนึ่งเลย ปานสันปานคนเก็บรถ แม่ย่านตียางเก็บลัดทางเนาะ ก็เลยขึ้นมาตัดหน้าฉันมาพุ่นน่ะ โอ้ เขาบ่ไปดอกเนาะ เขาสิย่างอยู่ข้างล่างพี้ บ่ได้จ้ะ บ่ได้ เทิงดู มันเละ มันเละ นี่ได้อยู่จ้ะ ดอกแข็งอยู่ อันนี้บ่ได้เด้อจ้ะ บ่เก็บเอาเด้อ มันเป็นเชื้ออยู่นี่แล้วจ้ะ เห็ดไข่มุก นี่จ้ะ เห็ดไข่มุก กินได้ นี่ค่ะ ไข่หนึ่ง นี่จ้ะ จะเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ กินได้เด้อจ้ะ แซ่บนำค่ะ ชุบ เก็บเห็ดอันนี้ก่อนจ้ะ อันนี้กินได้ค่ะ เก็บไปให้คนที่มันซื้อเห็ด เอาไว้แต่งหน้าจานจ้ะ ทำเป็นท็อปปิ้งเขา สีมันสวยเด้ แยกไว้อยู่บ้านก็มีดอกน้อยหนึ่ง ผลงามๆ จ้ะ เก็บให้เพิ่นค่ะ บ่ได้ขายเด้อนี่ค่ะ เก็บให้ฟรีๆ เห็นมันงามเนาะ เก็บให้เพิ่นก่อนจ้า ชื่อไซมอนหรือว่าลักอิหยังสักอย่างนี่แหละ ดอกมันอ่อนๆ เป็นสีนี่แหละ สีแดงๆ นี่แหละ กินได้เด้อจ้ะ
Ja, ja.
Ja, ja.
Telefon. Not risky, I think. Not only risky. Not risky.
ปวกบ่จ้ะ โอ้ย บ่แม่น <laughs> เจ็บตูดอะไรล่ะ You're not เจ็บตูด anymore.
ตูด ปัง ปัง ปัง
จิสิยังอยากเฮ็ด แต่สิได้เจ็บตูด <laughs> กรุบกรุบกรุบ ผึ้งขาลาย ตรงนี้มีกลุ่มหนึ่ง เห็ดอัน พ่อใหญ่บอกว่าเห็ดไอ้ โอ้ นี่ เยอะ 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 ยอน Come here, come here. ป๊าด พี่น้อง โอ้ย ที่จะบอกพ่อใหญ่ พ่อใหญ่บอกว่าเห็ดไอ้ ลืมชื่อ เห็ดไอ้ โอ้ย เห็ดปวกฝรั่งมันก็เอาคือกันจ้ะ เอาออเดอร์คือกันมาสิว่า มีใครเห็นเพิ่นงามคักเนาะ เห็นพ่อใหญ่มาซอยเก็บจ้ะ <laughs> นี่กงโกะเก็บแล้วจ้ะ นี่นะ ที่จะเก็บหลังละ
ฝรั่งเก็บหลังเนี่ย
เนี่ย ฝรั่งเก็บหลัง ไทยก็เก็บหลังเหมือนกันเลยยอน โอ้ย เจ้าอย่าเหยียบเห็ดยอน
ฮะ
จะทำมาซบ
I'm not trampe.
อยู่ Exactly.
I try not to do. You look. I give one to you. You can have one for me.
You can go look it down.
I stay here because I take.
ปุ๊บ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  เหยียบก่อน โอเค เสร็จแล้วอุ๊ย มันสวย like a flower เลยนะพี่น้อง เดี๋ยวพี่เก็บไว้นี่แหละจ้ะแล้วตีไปเก็บของใหม่เนาะ ไปเห็ดนางแกะนางไก่งามงามจ้ะ สวยเนาะ มีแมลงหรือเปล่า ผ่าดูซิ ว้าวว้าวว้าว โอเคผ่านโปร จะเป็นข้างล่างจ้ะ เหลือคำไทยคือเก่า ฝนจะตกป่ะจ้ะฟ้าก็จังฟ้าห้องเนาะ หรือมันจังใด ฝนตกฟ้าร้อง <laughs> อันนี้เราเห็นไว้เด้อพ่อใหญ่แต่ว่าเราเก็บบ่ได้ <laughs> เราคันเข้ามาต้นไม้บ่ได้แล้วว่ะ ที่มาเก็บ เตะไม่เอาจ้ะ ขาน้อยหน่อย มันอยู่ในดินมันเป็นขาเตี้ยจ้ะ ถ้ามันอยู่ในมอดขามันจะสวย ยาวสับลาบเลย โอ้ ติดกกเมากกไม้ ลมวอยๆ มาแล้ว ช่วงนี้ก็จะเริ่มหนาวเร็วนะคะ มืดเร็วจักหน่อยเนาะ เมื่อวานโอมันหลุดย่างกลับบ้านคนเดียวมื้อแรก <laughs> อันซุมตีให้เพิ่นไปเรียนพิเศษนะ วันนี้ครูเขาบ่สบาย เพราะว่าซุมตีน่ะบอกครูไว้ว่าสิไปรับลูกตอน 4 โมงแลงเนาะ ครูบ่สบายบัด เอ้ย ครูบ่สบาย แต่ก็บ่ได้แจ้ง ครูก็บ่แจ้งเฮาเด้ ว่าบ่มีการเรียนการสอนมื้อนั้น เฮาสิได้ไปรับลูกเฮาเนาะ บ่แจ้ง บัดทีนี้โอกุดเพิ่นกลับก่อน ตีบอกโอกุดกลับก่อน พ่อใหญ่บอกโอกุดกลับก่อนว่าลูกน้องสิเรียนพิเศษ ปกติอ้ายเพิ่นสิมารับ รับกลับบ้านพร้อมกันนะ บัดทีนี้ก็เลยบอกโอกุดว่า เธอกลับบ้านก่อน น้องสิเรียนพิเศษ โอกุดก็เลยกลับก่อน บัดนี้ตีก็เลยออกจากป่าเห็ดไปแล้ว ก็เลย 4 โมงแลงก็ฟ้าวซั่นน่ะ ก็เลยกลับไปรับลูก ก็เลยนำหา อ่ะ ก็ถามครูอยู่หั้น เพิ่นมีเหมือนโรงเรียนพิเศษเนาะ สำหรับพ่อแม่เขาเจ้าเฮ็ดงานจั่งซี้นะ เขาเจ้าสิมารับ มันจะแบบมีเรียนพิเศษ หมายถึงว่า อยู่ต่อจั่งซี้นะ after school อิหยังจั่งซี้ล่ะ บัดทีนี้ ตีก็เลยไปถามเขาว่า อัน เธอเห็นลูกชายฉันบ่ เขาว่าเขามาเรียน ฉันส่งเขามาเรียนอันพิเศษ ครูก็เลยว่า เอ้า เขาบ่ได้มา บ่มีการเรียนพิเศษมื้อนี้ ว่าซั่นว่า อ้าว ตายแล้ว ตีก็เลยโทรหาอากุด อากุดว่า อ่ะ มันหยุดกลับบ้าน อยู่บ้านแล้ว ว่าซั่นว่า เอ้า ไปฮอดบ้านตีเลยถามว่า เอ้า เธอบ่ได้เรียนพิเศษบ่ บ่ ครูบ่สบาย แล้วผู้ใดบอกให้เธอกลับบ้าน คุณครูห้องฉันเพิ่นบอกให้ฉันกลับบ้านเลย ว่าซั่นว่า <laughs> ฉันก็เลยย่างกลับมา ว่าซั่นว่า <laughs> มื้อแรกนางก็ตื่นเต้นแน่จ้ะ แครอทก็อยู่ใกล้ๆ นี่แม่นบ่ บ่แม่น ป่าไหนที่เราเคยมาดูแล้วบ่มีคนเก็บเนี่ยค่ะ มันก็จะบ่ตื่นเต้นปานใด เพราะเรารู้ว่ามันมีตรงนี้ จะทำเวลาเพราะว่าแบตเตอรี่ก็จะหมดแล้ว หมดแล้วก็จบคลิปโลดจ้ะ อุ้ย ที่บ่พอให้บักพร้าวถ่ายให้เบิ่งไกลๆเนาะจ้ะเนาะ เวลาจะหาก็บ่มีจ้ะบักพร้าวก็ได้ แบตเตอรี่เตือนแล้วจ้ะ ป่านี้บลูเบอร์รี่จะลูกใหญ่จ้ะ ลูกใหญ่ใหญ่ <laughs> ฟ้าเพิ่งล้นล้านพี่น้องว่ะ ข้างบนด้วยจ้ะ ดูตรงนี้ด้วย โอ้ย ยืนเก็บได้เลยจ้ะ จะยืนหรือจะนั่งก็ได้แล้วแต่สะดวก หมดแล้วจ้ะ กลับกลับกลับ นี่จ้า เดี๋ยวคลิปนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ไปเก็บไว้รถแล้วจ้ะนะคะเนาะ แวะมาเก็บน้อยหนึ่งจ้ะ คลิปนี้ก็จะลาพี่น้องไปก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ